สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับคุณตาคือเก่านะครับในส่งแซบนัวหัวม่วนครับ พี่น้องมื้อนี้ครับสิพาเฮ็ดเมนูหวานๆครับ มาเบิ่งนำกันครับ หลามปลาไหลครับหลามเอียนมันเฮา เจ็ดสองบังง่ายนี่ครับพี่น้อง ครับมา ผมจะ ใส่นะครับ เอียนนี่ผมตัดเครื่องนึงนะครับจะใส่บางละสองตัวครับพี่น้องใส่หลายอย่างเพิ่นเน้นก่อนครับหัวนี่บ่ เอาบ่ใหญ่ปานใดครับ ใส่ลงไปครับ ปึ๊บ เยือนหกค้างไว้สามสี่หมื่นนะพี่น้อง อ่ะนอนไว้ก่อน อ่ะครับบางนี่ครับ จุบนี่ นี่ครับพี่น้อง เชื่อ ก็เชื่อ
ไทยบัง ไทย
นะ ครับพี่น้อง มานี้ ตะไคร้ครับ ใส่ลงไป เอาพริกนะครับพริกหั่นนะครับพริกแดงครับพี่น้อง ใบมะกรูด ยำลงไปเลยครับ เฮ็ดเมนูคล้ายๆต้มยำนะครับ
ก็บ่เห็นหน้าไทยอะไร เอาเห็นหน้าบ่บ่
เอาไปโหลด นี่ครับอ่ากล่องชุไม้ไก่กระซ้ำนี่ครับนี่คือปากกระบอกนี่ครับ อธิบายกล่องแนะนำพี่น้องนี่งัดลงไป พริกยุ้มลงไปครับ เป็นเพชรเลย ใบมะกรูด เออ เรียบร้อยเหลือ สมครับเปียกเข้าพี่น้อง เปลี่ยนขากับมือข้างนี้ข้าว จึบ ยัดลงไป โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่โต๊ะ พี่น้องครับ อ่า น้ำนี่คือมีน้ำปลา มีเกลือชูรสดียังเขาใส่เรียบร้อยครับเขาคนก่อนเพื่อให้ให้มันเข้ากันพี่น้อง นะครับอยู่นี่ครับกรอกครับ โอเค กรอก เชียวยางหรือเครื่องก็บางแล้วน้ำบ่พอให้เขาก็เอาน้ำเปล่าเติมอีกครับพี่น้อง เพราะน้ำตรงนี้ปรุงแล้ว จึงได้บาท ไม่มีที่ตั้ง จับไปก่อนพี่น้องจับไว้ก่อน กรอกครับโอ้โจกลงไปครับ เรียบร้อย บดเต็มครับ เดี๋ยวจะเขาจะเพิ่มน้ำเปล่าอีกครับ ครับพี่น้องตัวนี้ น้ำที่เขาปรุง บดเต็มกับ กระบังเขาครับ เอาเพิ่มน้ำเปล่าสิครับพี่น้อง จะเพิ่มครั้งเดียวนะครับ น้ำเห็นเขาเอาเลยนะครับพี่น้องอู้ นี่ เห็นมันซุกคักครับกระบังนี่น้ำ หันมาเดินมาฝั่งนี้ เออนั่นแหละมันจะบบังน้ำมั่ง นะพี่น้องครับ เขาพร้อมนะครับตัวนี้ ของไฟเขาก็พร้อมแล้วครับ จัดการเลยครับ จะอยู่อยู่บนแล้วมันโอ้ยห่อนห่อนพี่น้อง ไป โอ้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 อายร้อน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  อืมนี่ โสเผาเยี่ยม โอเค เอาแบบนี้เลยพี่น้อง ไฟห่อนครับ นะพี่น้อง มาปีนครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องใหม่แล้ว ใหม่กับใหม่อัน ไม่ไพ่หรอกครับนี่โอ้ ทางในนี่ มาหลุนน้ำกันนะครับอาจอาจซิว่าใหม่คือสิก็ได้ มันหอดมันหอด โอ้ย เอาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ควันควันควัน โอ้ใหม่คักพี่น้องคือสิริการนะครับบางนี่ อ่าอีกบางนึงครับ ผมพลิกใส่สองด่านครับ อ่าอีกบางนึงอีกข้อนึงครับ มาพี่น้องครับโอ้ไก่ครับอ่าย้ำมามันครับ เออโอเคนะ โอ้ย มันก็บอกกันหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เบิดยังครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ สีสันครับ โอ้เป็นตะกินอยู่พี่น้อง อีกกระบอกหนึ่งครับ มาแม่หน่อยๆพี่น้อง ปัดโทปัดโท เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหอู้สุดยอดครับสุดยอด หอมหอมหอม โอ้สุดยอดครับเป็นตากินครับมาพี่น้องเดี๋ยวสิซีน้ำกันครับ อ่าโอเคพี่น้อง ขอซีมันก่อนนะครับเด้อ ขอกินอีนี้ โอ้ยห่อนห่อนห่อน โอ้เผ็ดจวดจัดครับ น้ำมันย่อมบกพี่น้อง บอกบักไงครับนัวนัวนัวครับ นะพี่น้องเปลี่ยนแจวครับ มาครับพี่น้องบานี้ สุกเรียบร้อยแล้วครับหลามเอียนครับโอ้ยเพื่อที่สุกพี่น้องเป็นชั่วโมงครับ เมนูใจเย็นครับทีนี้ ถ้าใครฮ้อนหิวข้าวนี่บ่ทันกินครับต้องเฮ็ดแบบใหม่ครับ นี่ถือว่าเป็นเทื่อแรกของผมคือกันครับ หอมครับพี่น้อง เป็นหอมกลิ่นใหม่หอมเฉพาะของเพิ่นครับในการหลามครับ แล้วเบิ่งความเปื่อยเหมือนกันครับ แต่ก็ได้สูตรเพิ่มเติมมาหลายอย่างครับพี่น้อง โอ้ เมื่อผมสีๆกันเบิ่งครับ นี่ครับยุ่ยด้วยครับ โอ้เปื่อยดีครับพี่น้อง อืม ละลายด้วยครับเปื่อยคักขนาด ตกปั่นขาวยักบาทครับพี่น้อง โอ้แจ่วมะกอกครับนี่ อืมสดน้ำมันหอนนะครับ เย็นกับประมาณสมัครคูณครับ เวลาที่เหมาะก็ประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีพอครับอันนี้ผม บ่มั่นใจอยากเพิ่นบ่สุกครับชั่วโมงนึงครับ เดี๋ยวผมจะดูดให้เบิ่งครับเปื่อยคักพี่น้อง อื้อหือ จางปักมือครับ เปื่อยยังคักเลยครับ จริงๆเมนูนี่ ไปเฮ็ดกินอยู่ทงอยู่ทาครับ ย่ำเกี่ยวเขาครับย่ำนี่ แซ่บครับ หรือเฮาอยู่ป่าเฮาบ่มีหมอครับ อยู่ไก่กอไผ่กอกระซ่านครับนี่บางเป็นไผ่เฮ็ดโอ้แซ่บครับ อันนี้ผมบ่ได้ใส่ขี้ครับพี่น้อง เอามาค้างไว้ สามมื้อครับ ขี้ออกเกลี้ยงมิ้นๆครับ อืม สุดยอดครับ เปื่อยครับ อมหูดเลยครับ สดน้ำรองคอกัน บางไม้ไผ่บางมักไงครับย่านเพิ่นใส่เอียนในบ่หลาย ผมใส่บางละสองโตครับ ที่จริงแล้ว เที่ยวนาง บางละสี่โตก็ใส่ได้ครับถามบางไม้ไผ่เขาใหญ่ครับปูมันใหญ่ครับ น้ำต้มกับ ตอนแรกพอดีเป๊ะครับ หยาดเป็นแห้งก้อนครับพี่น้องเติมน้ำเปล่าใส่แต่ก้อน ก้อนเผาครับ ผลสรุปแล้ว น้ำต้มหลายโพดพี่น้อง แต่รอบแรกประสบการณ์ครั้งแรกมันสุดยอด พอดีเป๊ะเลยครับคำนวณได้แล้วครับนี่เทียนาเซียดในเบื้องอีกครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับถือว่าโบคีได้พี่น้อง เปลี่ยนกับเป็นขนาดกลางครับ ต้มเปื่อยง่าย อืม ดูตอนหางเพิ่น ไปเปื่อยเลย เจ้าเว้ยดูครับใส่เพิ่น ยำกระดูกพร้อมไว้ครับพี่น้องดูกมันแข็ง น้ำตุ่มรองคอครับ บ่มีสมุนไพรใส่พี่น้อง เพียวๆครับนี่ แต่มีสมุนไพรสุดยอดครับ บ่ได้ปลูกไว้คือเพิ่นครับหากินยากครับ กินพร้อมใส่ครับ ใส่จิ้งบีจะขมอำลำครับพี่น้องจริงบีนี่ใส่แจ่วทั้งคักครับ ปั้นข้าวถือน้ำต้มอย่างเปื่อยนึงพี่น้อง อืม น้องแมวว่าหยอกอีกแล้ว อืมสมแจ่วมังกรคัก มังกรสุกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแจ่ว จะหอมปลอมหอมครับจะมังกรมันสมนัวๆครับ ฉีกมันก็น่าผมว่าโอ้ยครับพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบครับครับเมนูต้มเป็ดครับ มันแซ่บความหอมของเท้าต้มเป็ดซื่อๆครับ แซ่บอยู่ครับ แต่ถ้าเราล้ามเอาหนึ่ง มันไหนความหอมของกลิ่นใหม่ครับ หอมไม้ไผ่ เพิ่มเข้ามาอีกครับ อืมแต่ตัวหน่อยอย่างมดมดกลางอะไรครับเห็นคนโตกลางครับ กลางเริ่มแข็งครับพี่น้อง กินไม่ร้ายกับบาดปากพี่น้อง น้ำตุ่มรองคอครับ อืม กลางแทงมือครับ คมขนาดเลยพี่น้อง เปื่อยดีขนาดครับ สุดยอดครับน้องแซ่บแซ่บครับ นี่ที่จำสูตรไว้เดี๋ยวหน้าเจ๊ดีครับพี่น้อง อาจสิเอาปลามาล้ามกบมาล้ามครับน้องนี่ครับ ครับพี่น้องขอขอบคุณกับพุ่นครับพี่น้องที่ติดตามเบิ่งจนจบคลิปครับ โอกาสหน้าก็มาติดตามกันใหม่ครับที่มียังฝากพี่ตอนน้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ